เอาไป
ค่าอะไร ให้ฉันทำไม
ก็ค่าปิดปากไง ถ้าเธอเห็นอะไรอ่ะก็อย่าแจ้นไปบอกแม่ฉันละ
ฉันไม่เอา
เงินนะไม่เอาเหรอ
รับอะไรดีคะ
เอาเป็น อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้กล่องละ25 บาทค่ะ
ด้านนี้นะครับ
อันนี้30 บาทค่ะ
ผมเอาสองกล่องแล้วกันครับ
อันนี้ไหม
อ๋ออันนี้ครับเอาอันนี้ด้วยก็ได้ครับ
ได้
ครับผม
100 บาทค่ะ
ขอบใจมากนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราขายดีนะแม่เนาะ
ได้หมดเลย
อ้าวป้าหยกสวัสดีค่ะ
ขายดีเหรอ
ก็พอได้อะจ้ะ วันนี้คุณหยกรับสักกล่องไหมคะ
น่าเวทนาเนาะเอาลูกมาช่วยขายไม่สงสารลูกบ้างเหรอ แทนที่จะเอาเวลามาทบทวนหนังสือกลับมาต้องขายของอย่างนี้ชาตินี้คงลืมตาอ้าปากไม่ได้หรอก โอ๊ยไม่เอาละฉันต้องรีบเข้าบ้านก่อนป่านนี้คุณชาญหิวแย่แล้ว
เดี๋ยวค่ะคุณหยก นี่ค่ะ ฉันฝากให้คุณชาญด้วยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะพอดีดิฉันอยากตอบแทนคุณชาญที่เคยช่วยเหลือดิฉันไว้นะคะ
อุ้ยหลุดมืออ่ะ
ทำไมป้าหยกทำแบบนี้ล่ะคะ
ขนมราคาถูกเงี้ยฉันไม่ให้สามีฉันกินหรอกแล้วอย่ามาทำตัวน่าสงสารไม่สามีฉันเห็นใจอีกนะ
แม่ ทำไมป้าหยกเขาชอบพูดจาน่าเกลียดใส่แม่อยู่เรื่อยเลยอะ แม่กับลุงชาญไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อย ก็แค่ลูกค้าที่เคยซื้อขนมเรา
เขาคงไม่พอใจแม่น่ะ
ไม่พอใจแม่เรื่องอะไรคะ
เรื่องมานานมาแล้วล่ะลูกตอนเด็กๆลูกเคยไม่สบายตัวร้อนมากลุงชาญแกก็อาสาพาไปส่งที่โรงพยาบาล และแกก็มาช่วยอุดหนุนขนมแม่บ่อยๆป้าหยกเขาคงไม่พอใจเรื่องนี้ละมั้ง
อ๋อ หึงนั่นเอง ก็ควรอยู่หรอกแม่ เพราะแม่หนูว่าทั้งสวยกว่า ใจดีกว่า แล้วก็พูดเพราะกว่าตั้งเยอะ
ไม่เอาลูกไม่ว่าคนอื่นเขาแบบนั้นใครจะเป็นไงก็เรื่องของเขาไปเราทำตัวของเราให้ดีก็พอ ขายของต่อกันดีกว่าเนาะจัดของกัน
จะหมดแล้วด้วย อุ้ยแม่ แม่เป็นอะไรอะ
หน้ามืดเหรอลูก สงสัยอากาศมันร้อนจริง
ก็แม่ตื่นทำขนมตั้งแต่เช้า หนูบอกให้นอนพักนอนพักก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวหนูเลิกเรียนแล้วหนูมาขายเอง
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกโอ้ยขี้บ่นนะเราน่ะ
หนูว่าแม่เข้าไปนอนพักในบ้านก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวหนูขายเองตรงเนี้ย
ถ้าเย็นแล้วยังขายไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแจกเด็กแถวนี้เอาแล้วเราก็รีบเข้าบ้านไปอ่านหนังสือ
ค่ะแม่ไป เดี๋ยวหนูช่วย
ไปนะลูก
ค่อยๆเดินนะแม่ บอกว่าอย่าตื่นเช้าตื่นเช้า
นี่ก็เย็นแล้วนะทำไมยายตองยังไม่กลับอีก
โอ๊ยแม่จะโทรมาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลตองแกอยู่ไหนเนี่ย
อะไรแม่หนูเรียนพิเศษอยู่แค่นี้นะ น่ารำคาญจริง พี่อาร์ตคะเมื่อกี้พี่อาร์ตบอกว่าจะพาตองไปไหนนะตองไปได้แล้วนะคะค่อยกลับตอนเย็นๆ
โอเค งั้นไปกัน
เฮ้ย เหลืออันเดียวเดี๋ยวเอาไปให้แดงดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ ขายหมดแล้วเหรอจ๊ะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเนาะขนมไทยเฉยๆยังจะมีคนชอบกิน สงสัยเพราะราคาถูกเหมาะคนจนๆเลยมั้ง
แต่คนรวยๆที่เขาชอบขนมไทยก็มีนะ และนี่เธอไปไหนมา กลับมาซะเย็นเชียว
พูดมากน่ะ เอาไป
ค่าอะไร ให้ฉันทำไม
ก็ค่าปิดปากไง ถ้าเธอเห็นอะไรอ่ะก็อย่าแจ้นไปบอกแม่ฉันละแล้วเดี๋ยวฉันจะให้เพิ่มอีกโอเคปะ
ฉันไม่เอา
เงินนะไม่เอาเหรอ
นี่ตอง ฉันจะเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ เธอเกิดมาโชคดีกว่าฉันมาก ที่ไม่ต้องลำบากหาเงิน ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนฉัน แทนที่เธอจะตั้งใจเรียน
นี่ไม่ต้องมาสอนฉันได้ไหมน่ารำคาญอ่ะ
แต่อีกไม่นานก็จะจบมหาลัยแล้วนะ เธอน่าจะตั้งใจเรียนมากกว่านี้
ฉันมีเงินฉันจะเรียนกี่ปีมันก็เรื่องของฉัน
แม่ วันนี้มีแต่เรื่องน่าเบื่อ
อ้าวทำไมอะลูก
ก็ตองอะดิมายืนว่าหนูช็อต
ตายแล้วทำไมหนูตองเป็นแบบนี้อะ
หืมถ้าลุงชันเขารู้ว่าลูกสาวคนเดียวของเขาเหลวไหลแบบนี้นะอาการป่วยของลุงอะก็ต้องทรุดลงแน่ๆเลยอะแม่
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกลุงชาเด็ดขาดเลยนะ เรื่องนี้ถือว่าแม่ขอ
แล้วเราจะปล่อยเรื่องนี้ไปเหรอคะ ต่อไปตองเขาจะเป็นยังไงอะแม่
เอาแบบนี้ รอให้คุณชาญอาการดีขึ้นแล้วเราค่อยไปบอกเขาละกัน
จะมีวันนั้นเหรอคะแม่
ไม่เอาละไม่พูดเรื่องคนอื่นลูกรีบไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะทำข้าวเย็นไว้ให้
จ้ะแม่ แม่คะหนูกลับมาแล้ว
ง่ายลูก
วันนี้ทางมหาลัยเขาประกาศผลสอบแล้วนะแม่รู้ไหมว่าหนูสอบได้เกรด A ทุกวิชาเลย
จริงเหรอลูกแม่ดีใจด้วยนะโอ้ลูกของแม่เก่งจริงๆเลย
อีกนิดเดียวหนูก็จะเรียนจบแล้วนะแม่ แม่ต้องรีบหายนะเราจะได้มาเปิดร้านขนมอย่างที่แม่ฝันไว้ไง
ได้เลยเดี๋ยวแม่จะรีบหายป่วยนะ ลูกแม่เก่งจริงๆเลย
อ้าวป้าหยกสวัสดีค่ะ
ได้ข่าวช่วงนี้ขนมเธอขายดีงั้นเหรอ
ก็พอขายได้ค่ะป้าหยก
นั่นสินะ มันจะขายได้สักเท่าไหร่เชียวกับอีแค่ขนมเล็กๆน้อยๆเปิดขายหน้าบ้านเนี่ยนะ
หนูไม่ได้ทำขายหน้าบ้านอย่างเดียวแบบแม่หนูหรอกค่ะป้า
<laughs> อย่าบอกนะว่าเปิดร้านขายจะเอาเงินที่ไหนมาเปิดไม่ทางหรอก
เดี๋ยวนี้เขามีขายออนไลน์แล้วนะคะป้าหยกหนูอ่ะรับออเดอร์จากการขายออนไลน์นี่แหละยอดขายเยอะมากเลยนะ
อย่างเธอไม่มีทางรวยหรอกไม่เหมือนยายตองลูกสาวฉันเรียนจบทำงานออฟฟิศได้เงินเดือนเป็นหมื่นหมื่น เป็นแค่แม่ค้าขายขนมจะรวยได้สักเท่าไหร่กันเชียว
ค่ะป้างั้นหนูขอตัวไปทำขนมก่อนนะคะ
ทำเป็นลงรูปใส่ชุดครุยจบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างนี้ต้องไปสืบซะหน่อย
เมื่อวานหนูไปถ่ายชุดคุยเล่นกับเพื่อนมาน่ารักมากสวยไหมแม่
เอ๊ะ
ประโยคเขามาบ้านเราทำไมอะแม่
อืมนั่นสิ
ป้าหยกมีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันก็มาดูหน้าคนหลอกลวงไง ทำเป็นลงรูปลงโซเชียลเรียนจบจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พึ่งเขาไม่ได้หลอกลวงหรอกค่ะคุณ พึ่งเขาเรียนจบปริญญาตรีจริงๆ เรียนไปทำงานไปนี่แหละค่ะ
เป็นไปไม่ได้
พึ่งน่ะเขาเรียนจบ3 ปีครึ่งด้วยนะคะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยจะจบ3 ปีครึ่งได้ไง
หนูจบจริงๆจ้ะป้า แล้วตองล่ะ เป็นไงบ้าง จบมาทำงานออฟฟิศได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วคะ
ทำมาเป็นปากดีถามถึงเงินเดือนลูกสาวฉัน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีขายขนมแบบเธออีกไม่นานก็เจ๊งคอยดู
ป้าหยกเขาเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะแม่
คนแบบนี้ไม่มีทางพบความสุขของชีวิตหรอกลูก
ไปเข้าบ้านเถอะ
นี่ยายตองตื่นได้แล้วจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ย
โอ๊ยแม่ เป็นบ้าอะไรอีกเนี่ย คนจะหลับจะนอนรำคาญ
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ย
แกชอบทำให้ฉันอับอายมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องเลย นี่แกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยอะไรของแม่เนี่ยคนจะหลับจะนอน
นี่แกรู้ไหมนางพึ่งลูกแม่ค้าขายขนมหวานอ่ะมันจบปริญญาแล้ว
แม่ว่าไงนะไร้สาระน่ะ คนอย่างมันอ่ะไม่มีปัญญาจะหาเงินมาเรียนจนจบปริญญาหรอก
ก็แม่เห็นมากับตามันถ่ายชุดคุยลงโซเชียลถ้าแกเรียนจบแล้วไปหางานหาการทำอย่าให้แม่เสียหน้าล่ะ
ไม่อ่ะตองไม่อยากทำตองขี้เกียจ
นี่ยายตองทำไมพูดกับแม่แบบนี้
โอ๊ยหนวกหูหยุดตะเบงเสียงทีถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้นะหนูจะไม่อยู่กับแม่แล้ว ก็ตองเบื่อแม่อยากให้ตองเรียนตองก็เรียนให้แล้วไง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะตอง
โอ๊ยแม่จะอะไรกับหนูอีกเนี่ย
เดี๋ยวแกกลับมาคุยกับฉันก่อน นี่มันเวรกรรมอะไรของฉัน ฉันเลี้ยงลูกไม่ดีตรงไหนทำไมมันทำกับฉันอย่างนี้